เปิดรถซื้อแกง น้ำรพีภัทรเปิดประทุน มีคันเดียวในนครนายก เป็นอีกหนึ่งพระเอกขวัญใจใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะสำหรับน้ำรพีภัทรที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงโดยได้รับตำแหน่ง ดัชชี่บอย ปี สองพันหนึ่ง และเป็นหนึ่งในสมาชิกศิลปินวงเฟรน และเมื่อในปี สองห้าสี่ห้า สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทคณะนิเทศศาสตร์ จากมหาวิทยาลัย เฉลิมกาญจนา ด้านชีวิตส่วนตัวนั้น น้ำแต่งงานกับชนิสาเหลี่ยวชัยพันธ์ มีทายาทด้วยกัน สาม คน คนโตเป็นผู้ชายชื่อว่าน้องโอเชียน คนกลางเป็นผู้หญิงชื่อว่าน้องมารีน ส่วนคนสุดท้องก็เป็นผู้หญิงค่ะชื่อว่าน้องอาโป อยู่ด้วยกัน ห้า คนพ่อแม่ลูกอย่างมีความสุข โดยหลังจากที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว น้ำก็ได้กลับไปสร้างฟาร์มของตัวเอง ทั้งเลี้ยงไก่ เลี้ยงควาย เลี้ยงม้า เลี้ยงปลาที่ภูมิลำเนาของตัวเอง คือจังหวัดนครนายก ล่าสุดใน เฟซบุ๊ก น้ำรพีภัทร ก็ได้มีการโพสต์ภาพเจ้าตัวกับรถคู่ใจ พร้อมระบุว่ารถซื้อแกงจะแรงได้ไง โดยหลังจากที่โพสต์ภาพออกไปก็มีแฟนๆและชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นขำขันกันเพียบ สมกับเป็นดาราติดดินจริงๆ มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย ไม่รู้ร้าแต่มีความสุขมาก ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ